สวัสดีครับหลวงกิจ Channel ชี้เป้าซื้อบ้านครับ วันนี้มาอำเภอบางซ้าย บางซ้ายอยุธยาครับ บ้านหลังนี้นะครับ พื้นที่อยู่ที่ อ่า สี่สิบสอง ตารางเมตรครับ ฝั่งนี้ หก ลึก เจ็ด นะครับ มี หนึ่ง ระเบียง มี หนึ่งห้องรับแขก มี สอง ห้องนอน มี หนึ่ง ห้องน้ำครับ นะ เป็นบ้านของร้านเพ็ญค้าไม้ครับนะทำได้ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เพราะว่าประตูวงกบประตูหน้าต่างยังไม่ใส่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะฮะ ขวาบ้านตีแนวสองแบบครับ แบ่งเป็นสองช่วงครับ ใต้วงกบก็ ถ้าพูดภาษาโบราณหน่อยก็เรียกว่าฝาเกี้ยฝาปะกลหรือว่าฝาเฟียมหลอกนะฮะฝาเฟียมหลอก แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกนะครับ กิตติเรียกอย่างนั้นจริง ๆ ครับ นะ ฝาเกี้ยฝาเกี้ยเนี่ยก็คือสืบมา ก็เรียกว่าสืบมาทางภาคกลางเรียกอย่างนี้จริง ๆ ก็คือฝาปะกลหรือว่าเฟียมหลอกนี่แหละนะฮะ โอเคครับนี่ฝั่งด้านข้างนะครับ ความสูงนี่ประมาณเจ็ดสิบเซน อากาศเกินก็โทษด้วย ก็คือยกขึ้นรถได้อ่ะยกขึ้นรถได้อย่าให้เสาไปครูดกับปูนตะดนแค่นั้นเองหกล้อนะฮะ หกล้อก็สูงประมาณหนึ่งเมตร นะหกล้อสูงประมาณหนึ่งเมตรประมาณนั้นนะ พอวางบ้านแล้วก็ต้องเสาต้องลอยแม่ถึงพื้นเพราะฉะนั้นเขาจะทำมากกว่านี้ไม่ได้ ยกเว้นกรณีเดียวครับ เพื่อนๆต่อเสาปูนเสาไม้ต่อได้ คุยนอกรอบกับพี่เพน นะครับ มันทำได้หมดนะครับ บันไดนี่เดี๋ยวเรามาคุยเราคุยตัวเรือนนิดหนึ่งครับเสนิ้วครึ่งแปดเสก็คือคานนะฮะเสาหน้าหกนะครับนี่ฮะลักษณะการทำบ้านของพี่เพนนะครับ อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับส่วนชายคาบ้านหรือว่าปลายกระเบื้องที่ยื่นออกมาจากตัวบ้านนะครับ ส่งน้ำได้เจ็ดสิบห้าเซน นะครับเจ็ดสิบห้าเซนนะครับขออนุญาตพี่ก็ขึ้นพี่ก็ทำงานไปผมขึ้นผ่านแล้วบันไดสามขั้นใช้มาหน้าสิบสองเต็มเท้าเลยท่านผู้ชม คนเฒ่าคนแก่เด็กขึ้นสบายสบายเต็มเท้าเลยครับ ขึ้นมาถึงเจอระเบียงครับ ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบ นะครับ มานั่งมีหนึ่งตัวด้านหน้า นะครับนะนั่งกันเลยครับ ตรงนี้ก็ ก็เรียกว่าสามเมตรมานั่งนะครับ นั่งได้สี่ห้าคนยัดมันเต็มที่เลยครับ เป็นเพื่อนซีนะแต่ว่านะ <laughs> แต่ถ้าลูกค้ามานั่งเออเพื่อนเพื่อนมามานั่งยัดกันไม่ได้ฮะเสียมารยาทสำหรับลูกค้ามาเอารับแขกก็เชิญเข้ารับแขกเลยนั่งได้เยอะเลยวางโซฟงโซฟาได้ นี่คือ ฝ้าหลุมนะฮะที่ทำออกมาสวยงามครับนะ ส่วนมอบคิ้วเนี่ยกำลังตีฮะตีเกือบหมดแล้วครับท่านผู้ชมหน้าต่างประตูอะไรยังไม่ใส่นะใส่แต่วงกบไว้ด้านนอก <laughs> หน้าต่างก็เดี๋ยวเอามาติดตั้งครับบานประตูเดี๋ยวมาติดตั้งบานสไลด์ นะครับ ความสูงไม่ต่ำกว่าสองเมตรนะครับบานประตูนะครับ ถ้ามาถึงตรงนี้ก็เหลือห้าเมตรห้าสิบครับปกติลึกเจ็ดเมตรใช่ไหมตัดห้องรับอ่าระเบียงไปประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบประมาณนะ ขาดเหลือขอโทษด้วยก็ประมาณเหลือห้าเมตรห้าสิบนะครับซ้ายก็มีหน้าต่างสองช่องนะ วงกบหนึ่งตัวนะครับมีสองช่องสองบานนะด้านหลังก็มีความพิเศษก็คือมีบานประตูเปิดไปข้างหลังนะครับมีห้องน้ำด้วยนะครับความพิเศษอีกอย่างครับท่านผู้ชมก็คือทำฝาภายในตีแนวตั้งนะครับแล้วก็ปิด ปิดที่บางใบฮะคล้ายๆสายบัวนะครับโอเคนะฮะ ก็เพื่อนๆพยายามนึกสภาพที่กิติพูดบ้านทรงไทยแล้วกันนะฮะลักษณะคล้ายกันแต่ไม่ใช่เชิงสายบัวแน่นอน นะครับคล้ายๆเหมือนกัน ถ้าเป็นขวาแฝกดีกว่านะฮะท่านผู้ชมแต่สวยคลาสสิกนะฮะในห้องนอนสองห้องนะท่านผู้ชมพื้นที่พื้นที่เท่ากันครับห้องนี้ก็สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะครับนะฮะก็เหมือนกันครับภายในก็ตีฝาแบบนี้ครับคือก็บางใบก่อนแล้วก็เอาไม้คิ้วอ่ะ คล้ายๆไม้มอบมาตีทับอีกทีท่านผู้ชมนะฮะแต่ถ้าก็กั้นเป็นช่องช่องช่องนี้ก็เป็นปากกลหรือว่าเฟียมหลอกนะฮะแต่นี่ไม่ใช่เมื่อไม่กั้นก็ขอเรียกสายบัวแล้วกันนะฮะสายบัวทรงยาวสูงนะครับฝ้าเพดานนะครับท่านผู้ชม นะฮะหลุมตรงกลางจากพื้นมาก็ประมาณสองเมตรห้าสิบ อ่านะฮะท่านผู้ชมนี่คือห้องนอนที่หนึ่ง นะห้องนอนที่หนึ่ง ออกจากห้องนอนที่หนึ่งมาห้องรับแขกออกจากห้องรับแขกมาห้องนอนที่สองครับท่านผู้ชมนะฮะสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบเหมือนกันนะฮะไม้โป๊ไว้แล้วครับท่านผู้ชมยังไม่ขัดยังไม่ได้ลงสีนะครับเดี๋ยวก็จะขัดและลงสีพื้นนะฮะแต่สีตัวเรือนบ้านนี่ก็ทาสีไว้แล้วนะฮะท่านผู้ชมโอเคครับหน้าต่างกว้างขวาสามช่องกว้างหลังด้านหลังก็สามช่องครับนะวงกบหนึ่งตัว นะฮะเป็นช่องระบานระบานทำอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะฮะโอเคครับนี่คือห้องนอนที่สองนะฮะไปห้องรับไม่ใช่แล้วห้องน้ำต้องรับแขก ป่าพูดมาแล้วนี่ห้องน้ำฮะ นะประมาณสองเมตรนะท่านผู้ชมมาฝ้าตีสมาร์ทบอร์ดไว้แล้วครับส่วนนี้คือบานประตูเปิดไปข้างหลัง นะฮะโอเคครับ อ่านายช่างกำลังทำนะ ตอนนี้เดินมาข้างหลังครับท่านผู้ชม อืม อ่ะ สรุปให้ฟังครับท่านผู้ชมบ้านหลังนี้ครับสี่สิบสองตารางเมตรห้าแสนห้าหมื่นบาทลดเหลือสี่แสนสองหมื่นบาท กดติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe วันนี้ไปก่อนครับราคาและเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปครับ ลาก่อนครับสวัสดีครับ